ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากะได้มาบ้านแม่หลอง สิมาถามเพิ่นว่าบ้านเลขที่เพิ่นโตใดนะคะ แอดมินฝันว่าเขาเจ้าเอาเนื้อหมูมาแบ่งกันอยู่ข้างๆบ้านเพิ่นนะคะ แล้วก็เห็นป้าเล็ดเพิ่นมาพอดีเพิ่นถือเลขแทบทุกงวดนะคะก็สิถามเพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวเลขบ่ได้แนวทางตัวใดบ่ค่ะบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปฟังนำกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะบ่โอ้ย
เจ้ามาสาไปคัน
รู้แล้วเพิ่นก็มีทุนเนาะ
อืมคันบินใดบินสุดท้ายของเพิ่นโตก็บ่เอาแล้วเนาะโตซื้อหลายแล้วเนาะ
อืมซื้อตามเพิ่นอยู่แต่ว่าบ่ได้ตามหมดทุกบิลเนาะ
เห็นมันถือดีก็ว่าสิซื้อมันถือคือเพิ่นล่ะอยากซื้อนำเพิ่นล่ะซื้อ
เงินเพิ่นหลายกระดอก
แล้วแล้วยายก็บ่ได้ตามเพิ่นติ
บ่
ยายบ่
เห็นมันเข้าไปซื้ออยู่
เพิ่นเที่ยวซื้อแล้วซื้ออีกติแต่เพิ่นซื้อหลายบิล
ซื้อแล้วบ่จักไผเว้ามันก็เล่นเข้าไปซื้อ
อืม
แต่มันนั้นมันก็โทรไปหาเขาอีเต่าโทรไปหาเพิ่นน่ะอยู่
อืมเพิ่นเพิ่นถูกหลายบิลอยู่ติ
ถือหลายอยู่ตัว
เฮ็ด
บ่ฝัน
บ่บ่ทันฝันติ
ฝันก็จำบ่ได้
โอ้ยยามข้อยมาฝันเจ้าก็ว่า อันบ่ฝันเจ้าก็ว่าได้ตัวนั้นตัวนี้เนาะบัดเลขออกมาแล้วได้ยินข่าวว่าถูกจักเอามาแต่ไสเลขก็ได้
มาจะไปเว้า
อา
แบนไปเลยไปหาซื้อเอา
มื้อคืนข้อยฝันจั่งซี้แหม
อืมเจ้าก็ฝัน
เจ้าบ่ฝันข้อยสิฝันเด้อบัดนี้เด้อ
เออฟังฝันคือฟังสิจะห้ามฝัน
อันฝันว่านี่เรือนนี่เรือนเรือนหลังนี่ข้อยฝันเราสิแกล้งเดะ
อืม
มาเข้าห้องน้ำแล้วก็เลยไปนอนใหม่ คนหลายหลาย อันเขาเจ้าฆ่าหมูแหม
อืม
แบ่งเนื้อหมูกันอยู่นี่อยู่หม้องเทิบรถนี่นะ
อืม
คนหลายหลายก็เลยว่าเอ้าเพิ่นเป็นงานอิหยังคล้ายๆว่ารึมันเราฝันนำหรือเปล่าหมู่บ้านเขาเจ้าก็เฮ็ดหมูกันอยู่คุ้มพู้นเนาะเขาเจ้าก็มาปันให้ผู้ละพูดละพูดหั้นแหมพูดละสองร้อยก็เอานำเพิ่นอยู่ดอกว่าบัดมื้อคืนล่ะฝันว่าเรือนหลังนี่ฆ่าหมูปั่น
อืม
ลิ้นเนื้อหมูเป็นกองเป็นกองอยู่แหมหลายอยู่ ก็เลยว่าเอ้าคือฝันจั่งซี้ฝันว่าสิแกล้งนี่เดะก็เลยบ่ทันได้รู้เดะว่าบ้านเลขที่อิหยังก็เลยสิถามนั่นแหมอันนี้เจ้าของเรือนนี่อันนี้ อันนี้ป้าเล็ดนี่ นี่เจ้าของเรือนนั่งอยู่นี่ฝันน่ะแหมฝันว่าหมู่โตซุหมู่น้าน่ะเซียนน่ะหยังคั่วหมูกันคนก็ถาเอาเต็มเลยเดะเป็นโตเลยเดะหมูเพิ่นคั่วก็เลยว่าเรือนบ้านเลขที่เพิ่นสิออก อันความเป็นจริงแล้วบ้านเลขที่อันนี้อิหยังบ้านหลังนี้บ้านหลัง อัน
ห้าหนึ่ง
หาหนึ่งบ่
อืมนี่ล่ะมันสิออกงวดนี้ล่ะ
หาหนึ่งคือหาหนึ่ง
ห้าหนึ่งซื่อเดะ
หาหนึ่งหนึ่งหา
อันอันอันหนึ่งหาหานี่เป็นบ้านเลขไผฮึ
เอาอันห้าห้าก็อัน
บ้านหลังคุณบ่
เป็นสำเนาหมู่ข่อยไปขึ้นเอาอั่นเข้า ธกสซื่อ
อ๋อแต่ว่า
ที่จริงก็อยู่นี่ห้าหนึ่ง
ความเป็นจริงบ้านเลขที่หลังนี้หาหาหนึ่งบ่
อา ห้าหนึ่ง
บ่อ๋อ
อันห้าห้านั่นมีแต่แค่ไปเอาอั่นสำเนาเอาบ้านเลขที่ขึ้นเข้าธกสนำเขาเจ้าซื่อ
ข้องใจแหม อา อือ
ซุมอันห้าห้า
ข้องใจเลยอยากมาถามนะ
อืม
เพราะว่า มันก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจริงบ่จริงเนาะงวดนั้นฝันเกี่ยวเรือนแม่ใหญ่อั่นสอน เนื้อเต็มแต่ล่างเพิ่นอยู่ก็บ่ได้ถือกล้องไปก็บ่ได้ไปถามเพิ่นเดะก็ถามบ้านใกล้เรือนใกล้ๆกันเพิ่นว่าบ้านเลขที่เรือนยายสอนหกหนึ่งมันเลขออกมาเลขออกแปดหกเอ้ยบ้านเลขที่เพิ่นหนึ่งหกบ้านเลขที่แม่ยายสอนหนึ่งหก
ของยายจวง
เลขออกมาเอกออกแปดหกหนึ่งนั่นแหมงวดนั้นจำได้บ่
ของยายจวงยายจวง
อืม
เฮาก็เลยว่าอ้าแต่เสียดายให้
เออหกหนึ่งเนาะงวดนั้น
มันออกหกหนึ่งวัน
มันออก มันออกหกหนึ่งออกบนเลยเดะแต่ว่าในฝันน่ะเนื้อเต็มแต่ล่างเรือนเพิ่นอยู่
อืม มันนี้มันก็สิมาออกหาหนึ่งติ
ก็บ่รู้
หาหนึ่ง หาหนึ่งหนึ่งหารตัวก็ซื้อเอา
บัดนี้ งวดที่มา
ไปเดินเติบแล้ว
บัดงวดผ่านมาเนี่ยฝันฝันว่าแม่ยายน้อยสาวน่ะแหมเพิ่นไปอั่นเอาเอาหมากฟักทองมาแต่นาเพิ่นมีแต่หน่วยทอกะตานี่คนคนบ้านเฮาเอิ้นหมากอือเนาะคนไทยเอิ้นฟักทองเนาะขนจากนาเนี่ยสิเอามาเรือนสิเอามาบ้านเฮาก็บ่เอะใจเนาะบ้านเลขที่เพิ่นบัดสองห้าน่ะเลขออกแล้วไปถามเพิ่นน่ะมันบัดออกสองห้าบนบัดนี้งวดนี้เลยฝันนี่แหละฝันเมื่อคืนนี่แหละเลยข้องใจว่าก็บ่รู้ว่าสิออกบ่ออกเนาะเว้าสู่ปันกันฟังเนาะ
อืม
ฝันเมื่อคืนนี่เด้สดๆใหม่ๆ
อืม
ฝันว่าสิแกล้งน่ะฝันว่าเรือนนี่บ่รู้ว่าเป็นงานหรือเป็นหยังคนหลายหลายแล้วก็เจ้าก็ปั่นเอาหมูมาคั่วแหมคล้ายๆว่าเอาหมูมาขามาเชือดวางซั่นน่ะเนาะแล้วก็เฮ็ดเป็นกองเป็นกองไว้แหมก็เลยข้องใจ
อืม นี่ล่ะเลขสิออกนำ
ก็บ่รู้ว่าสิเป็นบนเป็นล่างเขาเจ้าเฮ็ดอยู่หั้นเดะเฮ็ดอยู่หม้องเทิบรถน่ะอยู่ข้างเล้าหลายหลายเพิ่นเฮ็ดเนื้อหมู
เลขสิออกนำ อืม
อืม
ก็เลยว่าสิมาถามบ้านเลขที่ห่ามันออกคืองวดที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าฝันจั่งซี้สองงวดแล้วแล้วก็ออกบ้านเลขที่เขาเจ้า แต่ว่างวดนี้งวดที่สามเดะสิไปทายทำแต่ผู้อื่นฝันแม่นบ่เจ้าของฝันบ่เคยทายทำให้คนฟังหั้นแหมกับกับก็ทายทำอยู่เป็นบางงวดหั้นแหมมันบ่เข้าแต่ว่างวดนี้ก็แปลกๆแหมบ่แม่นเนื้องัวเดะมีแต่เนื้อหมูมันสิเข้าบ่ฮึ
อืมเนี่ยหยังก็จั่งสิเข้าเนาะอืมถ้าเราฝันว่าได้เห็นเนี่ยแหม
งวดที่ว่าฝันเนื้อเต็มแต่ล่างเรือนแม่ยายสอนนั่นบ้านเลขที่หนึ่งหกนั่น
คันเห็นเนี่ยแล้วอิหยังก็สิเข้าตั่วเนี่ยหยังก็เลย
เนื้องัวเดะเอื้อย ฝันว่าเนื้องัวเดะเต็มแต่ล่างเรือนเพิ่นน่ะบ้านเลขที่หนึ่งหกถามถามบ่เห็นโตเพิ่นจักเที่ยเลยถามแต่บ้านข้างๆเขาเจ้าว่าหนึ่งหกว่าซั่นมันเลยออกแปดหกหนึ่งเห็นไหม
อืม
แล้วงวดที่ผ่านมานี่ก็ฝันว่าแม่ยายน้อยเพิ่นขนหมากฟักทองอยู่นาเพิ่นเต็มเลยเพิ่นขนสิเอามาเรือนนาบ่มีบ้านเลขที่อยู่แล้วเนาะนาน่ะเอามาบ้าน
อืม มันก็ออกหาสอง
บ้านเลขที่สองห้ามันก็มันก็ออกเจ็ดสองห้าแหม
สองหา ตอนกลับกันกับเด็กนี่นี่นี่
บ่ อันเรือนนี้ห้าสองเรือนนั้นสองห้าเนาะ
นี่ อืม อืม
อืม
ก็เลยว่าเอ้า
มันกลับกัน
เป็นแนวนี้เป็นตาถือกล้องไปถามเพิ่นอยู่เดะบัดมื้อนี้เมื่อคืนนี่บัดฝันเกี่ยวเรือนหลังนี้แหละยายยายหลองบ่แม่นเนื้องัวเดะแล้วก็บ่แม่นฟักทองเดะฝันว่าเนื้อหมูบัดนี้เขาเจ้าปั่นเนื้อหมูกันอยู่
นั่นล่ะมันสิถูกเต็มๆ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างเล้านั่นน่ะ
เนี่ยหมูแล้วมันสิถูกเต็มๆบ่ได้กลับเลยหาหนึ่งเลย
อือ บ่ ก็เลยว่าสิมาถามนั่นแหมว่าบ้านเลขที่หาหนึ่งบ่
อื้ม หาหนึ่ง
ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหมู่สามเด้อเนาะบ้านเลขที่เนาะ
อืม
เป็นกองเป็นกองอยู่คนก็ท่าเอาอยู่เดะเอื้อยท่าเอาเนื้อหมูนำเพิ่นน่ะข้อยเลยว่าเอ้า คือฝันจั่งซี้ฝันแล้วสิแกล้งคือกันเลยเดะ ฝันแบบเดียวกันเลยฝันแล้วสิแกล้งก็บ่รู้ว่าสิแม่นบ่แม่นเนาะเว้าสู่กันฟัง ก็เลยย่างถือกล้องมาถามนี่ล่ะ สรุปแล้วห้าหนึ่งเนาะบ้านเลขที่
หาหนึ่ง คือลองเบิ่งตัวเฮา
อืม อยู่ข้างล่างเดะ
ฝันดีปานน่ะ แต่ว่าถ้าเฮียนบ่ฝันแหล้ว
เพิ่น เพิ่นปั่นอยู่ข้างล่าง
สิอยู่
แต่ว่างวดนั้นก็ว่าเพิ่นเพิ่นเอาเนื้องัวมาอยู่ข้างล่าง แต่ว่ามันก็ออกบนเนาะเอื้อยเนาะที่ว่าเขาเจ้าเอาเนื้องัวมาบ้านเลขที่หนึ่งหกอะ
อืม
เอามาอยู่
ที่ตัวที่ตัวลืมข้าว
เออฝันแล้วก็ลืมฝันเลขออกใหม่ฝันแล้วสิแกล้งเดะเพิ่นเอามาบ้านเลขที่หนึ่งหกหั่นอยู่ใต้ล่าง
ฝันแล้วตัวลืม
คิดว่าเป็นเลขล่างมันบัดออกบนเนาะออกแปดหกหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่งหก
แต่ว่างวดนี้บ่แม่นเนื้องัวเดะฝันว่าเนื้อหมูเต็มใต้ล่างใต้ล่างเล้าเพิ่นพากันเฮ็ดอยู่ใต้ข้างข้างเล้าน่ะครัวเฮ็ดปั่นกันเป็นกองเป็นกองอะแหมแต่เนื้อหมูก็เลยมาถามบ้านเลขที่อ๋อสรุปแล้วบ้านเลขที่ห้าหนึ่งเนาะ
อืมที่หาหนึ่ง
อ้าว
นี่ไป
เฮ็ดอยู่ข้าง
นี่ไป
เออหาหนึ่ง
อืม อืม
บัดนี้เฮ็ดอยู่ข้างเรานั่นอยู่รถอีอั่นแดงนั่นเจ็ดห้านี่นั่น
บ่
เจ็ดห้าห้าสองดิ
บ่
นั่นเนาะเนาะเจ็ดห้าห้าสองดิ
ซื้อซื้อ
คันเฮ็ดอยู่รถ
ซื้อเลขเจ็ดห้าห้าเจ็ดสองห้าห้าสอง
สิริพร รถคันแดง อืม
เนี่ยก็เบิ่งแต่มันตัวใด
คือ คือวาจั่งซั้นฮึป้าเล็ดเป็นเป็นหยังคือให้ให้ซื้อเลขรถเกาะ
ห้า
เอ้า
เฮ็ดอยู่
คันว่า
อยู่ข้าง
ข้างรถ
เฮ็ดอยู่ข้างเราข้างรถไหม
เราไหมอยู่ข้างเรา
ก็เฮ็ดอยู่หั้นแหล้วครัวหมู
นั่นแหล้ว
นั่นเลยรถ
อยู่ข้างเล้าข้างรถ
รถคันนั้นมันสิจอดอยู่หันประจำแล้วเด้
อ๋อรถคันแดงจอดอยู่หั้นอ๋อเพิ่นเลยสิไปเบิ่งทะเบียนรถ
อีสิเรียพรมันก็จอด เออไปเบิ่งทะเบียน
แม่นบ่หาสองดอกแล้วเดี๋ยวตั้งหาเจ็ด
แม่นบ่ เออห้าเจ็ด
นำเอาหาเจ็ด
อ๋อ
ห้าเจ็ดห้าสองติเลขทะเบียนมันน่ะ แต่ว่ามันออกไปแล้ว
อาๆ
ดอกแล้ว
ห้าสองหั่นน่ะ
อยู่เจ็ดหา
บ่
เออ
มือไปพระประธานเย็นยังไปพออยู่ฐานนี่
บัดนี้มัน อืมเพิ่นไปมือเอา
เจ็ดห้า
บ่นั่นถามบัดว่าบ่ได้เลข
มือมือเอาเทพสุวรรณมาแหมมือเอาเทพสุวรรณมาแหมเพิ่น
อาๆ
เพิ่นเอา
เห็นไหม
ๆบ่
มานั่นนะมือจุบไปไหลเพิ่นเนี่ย เออมือเพิ่นเอามามือแรกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถามป้าเล็ดก่อน อันมื้อมื้อเขาเจ้าเอาท้าวเทพสุวรรณมาได้ยินคนเว้าอยู่ว่าคนหลายหลายบ่เห็นเลขจักคนเห็นแต่ป้าเล็ดผู้เดียวติ
เออเจ็ดห้า
ป้าเล็ดเห็นเป็นตัวใดก่อนบัดนี้
เฮ็ดเจ็ดห้าเขาเจ้าก็จุดธูปอยู่นี่เนาะ
อาๆ
บัดนี้ธูปมันก็ไหม้ทันเบิดก็เลยท่านได้ย่างไปเบิ่งนำเขาเจ้าก็เลยนั่งอยู่พี่เดี๋ยวไปเห็นแต่เจ็ดห้าทางยาง
อืมตัวแดงบ่
บ่แล้ว
ตัวจั่งใดป้าเล็ด
มันก็เป็นเป็นโตเลขเป็นโตเนี่ยเขาเรียกไปมันเป็นเลขเจ็ด
ป๊าดเหลียวเบิ่งรัศมรัศมีจักเม็ด
เลขห้า ก็บ่ไกลปานใดเนาะหรอกเนาะ
ก็ บ่ไกลปานใดก็เห็นคนคน
เออเฮาก็ซ้ำแต่ก็นั่งอยู่หน้า
นี่นี่ หน้าพระพระท่านเพิ่นเอามาซื่อๆนี่ล่ะ
มองเพิ่นลาดพื้นออกมาสุดนั่นน่ะ
อ
มืองนั่นล่ะมองเพิ่นเอาตั้งแยกกันยับมาจักหน่อยยับออกมาเดี๋ยวไป
ม อื ม
แล้วเพิ่นลงมารุ่นว่าเพิ่นบ่เห็นเด้
ไปมัน
เห็นมื้อนั้นมื้อเดียว อยู่อยู่ต่ำบ่เจ็ดห้า
คือรอฐานเพิ่นนั่นล่ะ
อยู่ฐานเพิ่น
อยู่รอฐานเจ็ดห้าป๊า
อืมเจ็ดห้า
ด
แล้วก็หิวถูก
คนหลายหลายบ่เห็นเห็นแต่เจ้าผู้เดียว นะคะป้าเล็ดเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขเจ็ดห้าเพิ่นถือเลขซุงวดซุงวดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่างวดนี้เพิ่นอันเจ้าซื้อลอตเตอรี่ไว้ไปเอื้อย
เห็นเจ็ดห้า ซื้อใบเดียวมันมันมันซื้อเจ็ดห้าถ้าได้บอกใบเดียว
ซื้อไว้แล้วใบเดียว
กับกัน เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งตามอีกแล้ว
เออ
<laughs> ตามจนมันออกกันวะ
ซื้อย่างละใบ
ซื้อแล้วซื้อซื้อแต่มื้อใดเนี่ย
ซื้อได้สองสามหมื่นแล้ว
บอกเขาอยู่ลองซื้อนำอยู่
ซื้อซื้อสองสามมื้อซื้อแล้วฝันบ่ ซื้อแล้วบ่ฝัน
หาหามันแม่น
ส่วนมากข่อยมาถามเจ้าห่างเที่ยเนาะถามแล้วคลิปแรกมันบ่เข้าแล้วข่อยก็บ่ถามอีกเนาะบัดมื้อเลขออกมาเจ้าแล้วว่าเจ้าถือจั่งซี้แหมคล้ายๆว่าข่อยบ่ตามตลอดจั่งซี้
แต่ว่ามันขึ้นฝันก็จำไม่ได้
อืมฝันจำบ่ได้
เอิ่มเอิ่มฟากันไปจำได้อยู่เรื่องข้าว
ฝันวางได้ฝากกันไว้พุ่น
ฟังเลยฝากกัน
ฝันไปว่ามีคือผู้หญิงน่ะมาบอก
อืม
ว่าจะว่าเลขออกแล้วเจ็ดหนึ่ง
นั่นเอา
อืม
สิมาสิออกดู๋แท้เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่
เนาะก็สิวนกันได้เรื่องนี้
จักแล้วว่าหังได้ฝันได้เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นี่นี่ติ
อืมอืม เจ้าคิดว่าสิซื้อบ่นี่มันเจ็ดหนึ่ง
ซื้อตัว
ติกับเจ็ดหนึ่งที่ฝันว่าผู้หญิงมาบอกว่าเลขออกแล้วเจ็ดหนึ่ง
อืม
แต่ว่างวดนี้ในใจเจ้ามีเจ็ดห้ากับเจ็ดหนึ่งเนาะ
บัดนี้ได้ว่าได้ว่าเอ้าเลขยังมาออกแต่ตัวเก่า บอกกันกับเขาเจ้า เลขออกเจ็ดหนึ่งใช่ไหม
เจ้าเคยค่ะแอดมินก็สิสรุปนะคะในคลิปนี้ที่แอดมินฝันว่าบ้านเลขที่ บ้านหลังนี้เพิ่นเอาเนื้อหมูมาแบ่งกันนะคะอยู่บ้านเลขที่ห้าหนึ่งแล้วก็ป้าเล็ดเพิ่นก็ฝันว่ามีคนมาบอกว่าเลขออกแล้วเจ็ดหนึ่งนะคะแล้วเพิ่นก็ไป เห็นเลขอยู่พระประธานคือเจ็ดห้า ในคลิปนี้ก็สิมีเลขห้าหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดห้าอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกสี่นี่ค่ะแอดมินก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ